สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็มาพบกับฟุก KRsmartCar อีกเช่นเคยครับวันนี้ก็จะมารีวิวรถเข้าใหม่ครับ1คันก็จะมารีวิวในบรรยากาศด้านหลังกันก่อนเลยครับสำหรับคันนี้เป็น D-MAX 1.9 Z นะครับผมย้ำอีกทีว่าเป็นตัว Z นะ4ประตูยกสูงปี 2022 ครับเปิดราคากันอยู่ที่ 669,000 บาทนะครับซื้อเงินสดจบได้เลยไม่มีบวกแวตเพิ่มนะครับพร้อมโอนส่วนถ้าคุณลูกค้าซื้อเงินผ่อนนะครับต้องการส่วนลดเพิ่มเติมหรือต้องการของแถมเพิ่มเติมหรือต้องการแบบเปลี่ยนฝาคาร์บอนเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ก็แจ้งที่แอดมินเข้ามาได้เลยครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูเริ่มชมกันได้เลยครับ สำหรับด้านหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าเขี้ยวสั้นอยู่แล้วนะครับนี่จะเป็นสีเทาอ่อนๆ ตัดกับโครเมียมเขี้ยวสั้นนะครับลองเข้าดูกันใกล้ๆ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผมไฟ daylight นะครับส่วนตัดหมอกกับไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่คู่กันสำหรับตัวสูงนะครับถ้าเป็นตัวเตี้ยก็จะเป็นแนวนอนอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเรา ให้ดูเครื่องยนต์กันก่อนนะครับสำหรับคันนี้ว่ามีการปรับแต่งใดๆมาหรือเปล่า แล้วก็คันนี้นะครับผมก็คือ รถเนี่ยเขาได้เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนครับเขาเรียกว่าอะไรนะเอาฝาท้ายไปหุ้มคาร์บอนมาจากเจ้าของเดิมนะครับ ทีนี้ถ้าต้องการเป็นของแถมฝาหน้าคาร์บอนเนี่ยก็ลองแจ้งเข้ามานะครับ สำหรับโปรโมชั่นที่จัดให้ นี่ก็จะเป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะครับแผ่นเพจที่เดิม EGR ยังไม่ได้อุดมานะครับท่อเดิมๆทุกอย่างเดิมหมดนะครับผมฝาหน้าก็เป็นฝาหน้าเดิมๆนะครับคุณลูกค้ายังไม่มีรอยแกะรอยถอดนะครับ แสดงว่าฝาหน้าเนี่ยเขายังไม่เคยถอด มีก็ฝาท้ายเขาไปหุ้มมาก็เดี๋ยวเราพาไปดูอีกทีหนึ่ง ครับ ก็เครื่องยนต์เกียร์กล้อง ECU นะครับมีรับประกันให้ตามที่เรากำหนดนะครับผมหรือว่าคุณลูกค้าเนี่ยจะไปเข้าศูนย์อะไรก็ได้เลยเหมือนกันเพราะว่ารถเพิ่งจะไปเช็คระยะมาให้นะครับ มาดูด้านข้างตรงนี้ก็จะมีในส่วนเรื่องล้อแม็กนะครับจะเป็นล้อแม็ก TE37 ก้านโค้งนะครับเป็นล้อลาย SUV นั่นเอง ยาง265 60ขอบ18นะครับเปลี่ยนใหม่ให้แล้ว4เส้นยางใหม่ปี24นะครับผม โลโก้ตรงนี้จะเป็นโลโก้โครเมียม นะครับตัวสูงมีไฟเลี้ยวมุมกระจกนะครับ บันไดข้างติดตั้งเรียบร้อยฟิล์มก็จะเป็นฟิล์มเขียวใสของไฮคูนะครับก็ดูซิงๆหน่อยก็จะตัดกับสีขาวพอดีนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันด้านนี้ ด้านนี้สำหรับเกรด Z นะครับก็จะมีงานหนังเพิ่มเข้ามากระจกไฟฟ้านะครับผมแล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยสามารถปรับแล้วก็พับไฟฟ้าได้เลย ตัวกันลื่นไถล แล้วก็ตัวปรับไฟนะครับพวงมาลัยก็จะเป็นแบบหุ้มหนัง มีมัลติฟังก์ชันข้างหนึ่งมี ระบบควบคุมความเร็วข้างหนึ่งนะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังรอบคันนะครับผมเบาะคู่หน้าก็จะเป็นเบาะหนังแบบคูลแม็กนะครับ ใหม่ทุกจุดนะครับสะอาดสปาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ มาดูด้านหลังกันต่อนะครับผม ก็เดิมๆนะครับคุณลูกค้าเราก็จะมีแอร์หลังให้สำหรับเกรด Z นะครับแอร์หลังจะมีตั้งแต่เกรด Z เป็นต้นไปสำหรับ Isuzu D-Max นี่ฝ้าเพดานสะอาดนะครับ นี่ โอเคครับผมให้ดูได้แบบทุกซอกทุกมุมนะครับหรือว่าต้องการมุมไหนเพิ่มเติมก็แจ้งได้อ่ะเดี๋ยวแวะมาดูช่วงล่างด้านนี้กันนิดนึง ช่วงล่างนะครับพ่นกันสนิมให้แล้วนี่ท่อพักเงาๆนะครับเป็นท่อเดิมๆ หรือว่าถ้าต้องการให้แบบเรียกว่าอะไรนะยกขึ้นลิฟต์ให้ดูก็แจ้งเข้ามานะครับอ่ะมาดูด้านท้ายกัน ด้านท้ายก็จะมีส่วนเรื่องกระบะแม็กไลเนอร์นะครับ อันนี้เจ้าของเดิมเขาไม่ได้ใส่มาแต่ทางเราใส่ให้ไปที่เรียบร้อยนะครับแถมให้แล้ว นี่เม็ดอาร์คอกระบะก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไฟท้ายสวยๆครับผมไม่มีแตกไม่มีบิ่นไม่มีร้าวใดๆนะครับทั้งสองข้างเหมือนกันทั้งหมด อย่างไลเนอร์ลูกหนึ่งก็หลายตังค์นะปกติแล้วถ้าเราแบบจะจัดโปรก็ได้แต่ว่าจริงๆแล้ว มันเป็นของที่ต้องมีนะครับก็ใส่ให้เลยหรือว่าบางคันที่ว่ามันดูแล้วที่แบบอารมณ์เหมือนรถซิ่งๆหน่อยพวกตัวเตี้ยอะไรพวกเนี้ย ก็ลองเข้ามาดูกันที่ว่าแบบไม่ชอบแบบใส่แม็กไลเนอร์นะครับอ่ะในส่วนเรื่องฝาท้ายเนี่ยเขาก็ ไปหุ้มมานะครับเป็นฝาท้ายเดิมๆ ไปหุ้มมานะครับของแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะครับผม ส่วนเรื่องกล้องเนี่ยก็ใช้ได้ปกตินะครับ แต่เมื่อมีฝาท้ายแล้วนะครับผมต้องการ จะเป็นโปรโมชั่นแถมฝาหน้าก็ลองแจ้งเข้ามานะครับ ลองมาดูช่วงล่างด้านนี้กัน นี่นะครับ โอเคครับผม มาดูด้านนี้กันต่อครับคุณลูกค้า เบาะที่นั่งด้านหลังนี่คือเลี่ยมๆเลยนะครับ เหมือนไม่ค่อยแบบมีท่านผู้โดยสารมานั่งสักเท่าไหร่ อารมณ์แบบนานๆจะมีญาติพี่น้องมานั่งสักทีนึงหรือว่าแบบรับเพื่อนๆสักทีนึงอย่างนี้ นะครับนี่ภายในแบบสะอาดนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวไปดูประตูถัดไป อันนี้ก็เดี๋ยวระหว่างนี้คุณลูกค้าก็ลองดูด้านนี้ไปพลางๆก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไปสตาร์ทรถด้านนู้นให้ฟังกันว่ารถมีการปรับแต่งใดๆมาหรือเปล่านะครับ คันนี้คือคุณลูกค้าอารมณ์แบบประมาณว่าได้รถเดิมๆหนึ่งคันเพียงแค่เจ้าของเดิมเนี่ยเขาเอาฝาท้าย ไปหุ้มมาแค่นั้นเองนะครับฝาหน้าก็เดิมๆนะที่เราดูพร้อมกันมาเมื่อกี้นี้ เสียงเงียบๆนะครับ ท่อเดิมครับ แล้วก็คันนี้เลขไมล์ก็ยังไม่ถึงแสนโลนะ เดี๋ยวสคบหลบกัน โอเคปิดเสียงแล้ว ก็คอนโซลด้านหน้าสะอาดสะอ้านนะครับผมร่องรอยนี่คือแทบ ไม่มีเลยก็ว่าได้นะครับ ก็จะบุหนังนุ่มๆมาสำหรับคอนโซลในเกรด Z นะครับ นี่แล้วก็เลขไมล์ครับคุณลูกค้าจะอยู่ที่ 92,000 โลนะครับผม 92,000 กิโลเท่านั้นนะครับ พวงมาลัยอันนี้ก็สภาพดีพร้อมใช้งานเลยเหมือนขับรถแบบปล่อยมือซะส่วนใหญ่ <laughs> ไม่ค่อยได้จับนะครับ ก็จอเครื่องเล่นจะเป็นแบบทัชสกรีน นะครับผมมี กล้อง ถอยหลัง ใช้งานได้ปกตินะครับ ระบบแอร์ปรับ manual เกียร์จะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 speed นะครับเนี่ยพอเป็นเกียร์ Z เนี่ยก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรนะมันจะคล้ายๆสีโครเมียมนะครับที่ตัดเพิ่มเข้ามามันก็ดูสวยมากยิ่งขึ้น นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเงาๆแบบนี้ ช่องวางแก้วใส่ของนะครับเก๊ะกลางก็หุ้มหนัง มาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ส่วนด้านบนก็จะมีกระจกสองหน้าทั้ง2ด้านนะครับ ด้านนี้มีรอยแกะใช้แล้วด้านนี้ยัง นะครับผมแล้วก็มีไฟให้นะครับ รอยเจิมใต้นี้ก็ไม่มีนะโอเค ไฟด้านบนติดครบนะครับ แล้วก็คันนี้จะมีในส่วนของเรื่อง คู่มือนะครับสมุดคู่มือมีให้เรียบร้อย คู่มือเต็มนะครับ แล้วก็ เข้าสูตรแล้วนะครับคุณลูกค้า เช็คระยะหมื่นโลให้แล้วนะครับ นี่ถ้าไม่เชื่อก็มีอันนี้ให้ดูอีก ก็จะมีส่วนเรื่องเนี่ยใบเข้าศูนย์นะครับเข้าศูนย์ที่ นี่นะครับผมที่ตั้งเสียหวดนะครับสาขาแบงค์แสน ชื่อลูกค้าหจก.กิจรุ่งโรจน์เจริญยนต์นะครับ ก็เช็คระยะนี้ก็ 2,000 กว่าบาทนะครับผม นี่พันกว่าบาท นะครับ ก็ประมาณนี้เช็คระยะให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะครับคุณลูกค้าก็ วิ่งครบหมื่นโลสามารถไปเข้าศูนย์ต่อได้เลยนะครับผมภายในก็จะมีกันประมาณนี้นะครับคุณลูกค้าเพราะว่าอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีกับ 1.9Z นะครับเดี๋ยวเราลงไปปิด ด้านหน้ากันดีกว่านะครับ ก็ชื่นชอบติดต่อเข้ามาได้นะครับผมหรือว่าต้องการเป็นรุ่นไหนเป็นพิเศษเนี่ยก็แจ้งได้นะครับ โอเคครับผมก็ฝากกันไปด้วยละกันกับ 1.9Z คันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 669,000 บาทกับปี 2022 ตัวยกสูงนะครับก็สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ KRsmartCar ทุกช่องทางนะครับผมชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปว่าจะมีรถอะไรมาให้รับชมกันก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ